มาท่อนอินโทรเพลงนี้ครับอยู่ใน key F minor ตัวแรกจะเป็นคู่ 5 ตรงนี้จะเป็น E flat นะครับ E flat ก็จะเป็นสาย 5 ช่องที่ 6 ก็กับนิ้วก้อยสาย 4 ช่องที่ 6 ก็สไลด์มาช่องที่ 8 3 ชุด จากนั้นก็มาสาย 5 ช่องที่ 8 สาย 4 ช่องที่ 5 6 8 10แล้วมาลงคู่ 5 F minor F นี้ ช่องที่ 8 นะครับ F5 แล้วมาสาย 3 ช่องที่ 10 พุทออฟไปช่องที่ 8 สาย 4 ช่องที่ 10 แล้วลงมา สาย 3 ช่องที่ 8 ทำออกมา 10จากนั้น สาย 3 ช่องที่ 15 ดัน 1 เสียง สาย 1 ช่องที่ 13 ไปดันสาย 2 ช่องที่ 16แล้วมา F minor ไป 5 ช่อง 8 จากนั้นมา สาย 4 ช่องที่ 6 พุทออฟมา 5 สาย 5 ช่องที่ 6 ดี1ครั้งสไลด์มา 8